I have these lucid dreams where I can't move a thing.
'Cause I'm lost in the way you
สวัสดีค่ะ เจอกับแนทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแนทอยู่จังหวัดนครนายกค่ะ จะพาเพื่อนๆค่ะ มาเที่ยววัดเลขธรรมกิจจังหวัดนครนายกกันนะคะ ตอนนี้แนทก็อยู่หน้าวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในวัดนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในวัดมีอะไรบ้างค่ะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปจุดอ่าเช็คอินจุดไฮไลท์ของวัดนี้เลยนะคะ ก็คือเราก็ต้องมาไหว้พระก่อนค่ะ วันนี้เราก็ซื้อธูปเทียนมาไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาไหว้พระกันค่ะ
ก็ทรงตกพระทัยมาก และทรงเข้าพระทัยว่าพระนางสวามดีมุ่งจะปลงพระชนม์ซึ่งพระบิดาของพระองค์ ด้วยการแถลงข่าวลอบทำร้าย
หลวงพ่อโสธร
ทรงเข้าพระนางสวามดีราชจึงรับสั่งให้มหาดเล็กนำพระสวามดีไปสู่พระทวาร
ก็หลวงพ่อโสธรเหมือนกัน
ไปสู่เมืองดาวดึงส์
ก็พระสังกัจจาย
บริเวณหน้าพระราชวัง
ตอนนี้เราก็ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วค่ะ จะเดินไปด้านหลังนะคะ คือตรงด้านหลังก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะของวัดนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไร นี่ค่ะจะเป็นพระอุโบสถปกโพนะคะ อายุมากกว่า
โอ้
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นวัดสมัยปลายอยุธยาเลยค่ะเป็นวัดเก่าแก่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาเดินไปค่ะ
ตอนนี้เราจะไปโบสถ์เก่ากันนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงตรง อ่า หน้าประตูโบสถ์เก่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นกำแพงเก่าค่ะ ลอดซุ้มประตูเข้าไปนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ ก็ยังมีกำแพง อ่า ริมริมอยู่นะคะ ที่หลงเหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้จะเย็นมากเลยนะคะ ค่ะ
อืม
ก็จะมีกำแพงนะคะ ที่มีรากโพค่ะ ขึ้นปกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินของวัดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนครนายกนะคะ ก็ต้องแวะวัดนี้ค่ะ วัดเลขธรรมกิตติ์นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะคะ ก็จะมีรากโพขึ้นไปเลย เป็นรากโพเกาะเต็มเลยค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็มาไหว้พระประธานค่ะ ถ้าองค์นี้เป็นองค์จำลองนะคะ ถ้าประธานก็คืออยู่ในโบสถ์โบสถ์ใหม่อะค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ มาไหว้พระกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายกนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยววัดนี้ได้เลยนะคะ วัดเลขธรรมกิตติ์ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Natty Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ